โครงการโซวานีนครสวรรค์ ถนนพรหมนิมิตรใกล้ดรีมแลนด์มาร์เก็ต พบกับบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Contemporary ใจกลางนครสวรรค์จาก CP Land ผสมผสานเอกลักษณ์ท้องถิ่นเข้ากับความร่วมสมัยอย่างลงตัว ให้คุณสัมผัสเสน่ห์แห่งการใช้ชีวิตแบบใหม่ ในบ้านที่ดีไซน์อย่างพิถีพิถันทุกรายละเอียด พร้อมคลับเฮาส์สไตล์ Modern Chinese ดีไซน์ผ่านสมดุลที่แตกต่างให้คุณสัมผัสจังหวะใหม่แห่งการใช้ชีวิต ผ่านการออกแบบทุกพื้นที่ ให้มีความหมายเพื่อความสุขที่คุณใฝ่ฝัน และเติมเต็มทุกความสุขแห่งการอยู่อาศัยในทุกวันของคุณให้พิเศษยิ่งกว่าใคร พบกันวันที่ 23-24 สิงหาคมนี้กับงานพรีเซลครั้งแรกแห่งปี กับบ้านราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 5.9 ล้านบาท สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นที่ส่วนกลางและ Facility ที่ครบครัน พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 188-424 ตารางเมตร มีบริการหลังการขายโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ รับประกันโครงสร้าง 4 หมวดหลักถึง 10 ปี รายแรกและรายเดียวของจังหวัดนครสวรรค์ ย้ำอีกครั้ง ห้ามพลาดพรีเซล วันที่ 23-24 สิงหาคมนี้ พบกันที่โครงการโซวานีนครสวรรค์ ถนนพรหมนิมิตรใกล้ดรีมแลนด์มาร์เก็ต ราคาพิเศษ 5.9 ล้านบาท สอบถามเพิ่มเติม โทร 083 989 1470 083 989 1470 โซวานีนครสวรรค์ โครงการคุณภาพจาก CP Land